สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน พศ 2566 นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ลูกดวงทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ทุกครั้งขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะก็จะเป็นในเรื่องของการงานการเงินชีวิตครอบครัวคนที่มีคู่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนโสดสนิทนะคะ ในด้านสุขภาพโชคลาภว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ ขอหมออธิษฐานจิตจับไพ่สักครู่ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในการดูดวงกันเลย คิดดีทำดีปฏิบัติดีก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน อุปสรรคก็ขอให้หมดไปนะคะ ผ่านพ้นไปเรื่องราวร้ายๆเนาะพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ เรามาดูกันเลยสิ่งที่หมอบอกนะคะ มาดูอันดับแรกนะคะ โอเค ถ้าใครผ่านพ้นเดือนพระราหูไปแล้วนะคะ เดือนราหูไปแล้วเนี่ยหมอต้องบอกเลยว่าคนปีฉลูเนี่ยปังมากสิ่งที่หมอบอกนะคะ อะไรที่ติดขัดผ่านไปเรียบร้อยแล้วพอเราไปไหว้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระราหูขึ้นมาโดยตรงสิ่งที่หมอบอกนะคะ ความมั่นคงความมั่นคงในธุรกิจการงานไม่ว่าใครที่จะทำงานเป็นลูกน้องเจ้านายเขาหรือว่าเราอยู่ในใต้ผู้บังคับบัญชาการก็ตามสิ่งที่หมอบอกนะคะ การงานอุปสรรคปัญหาทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้วคุณเคลียร์ตัวเองได้ อาจจะมีธุรกิจกิจการการงานอะไรที่เพิ่มเติมหรืออยากจะขยายสาขาในการที่ทำงานนะคะ ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณเกิดขึ้น แล้วมันเห็นผลชัดเจนเนี่ยสิ่งดีๆรอคุณอยู่ประสบความสำเร็จแน่นอนพระราหูผ่านไปแล้วการเฉลิมฉลองการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆธุรกิจการงานหรือว่าโปรโมทสินค้า มีสต็อกเพิ่มขึ้นหรือว่าเราต้องทำสต็อกเพิ่มมากขึ้น การค้าขายการเจรจาค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี เจ้านายรักใคร่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตานะคะ พูดปากเป็นเอกเลขเป็นโทการเงินการงานเข้ามาไม่ขาดสายในเดือนนี้คุณหยิบจับเงินล้านเงินแสนแน่นอน ขอให้คุณคิดดีทำดีปฏิบัติดีคุณได้แน่สำหรับดวงปีฉลูเฮงและปังมากนะคะ ในเดือนนี้นะก่อนสิ้นปีประสบความสำเร็จต้องบอกว่าจุดพลุเฉลิมฉลองกันได้เลย สิ่งที่หมอบอกนะคะ เกี่ยวกับองค์พ่อพระพิฆเนศถ้าขึ้นนวราตรีการไหว้พระแม่ไปแล้วการบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศสรรเสริญทุกอย่างที่คุณทำทุกวันหรือการปฏิบัติไหว้พระราหูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ตามนะคะหนุมานเนี่ยคุณไหว้ขอพรในเรื่องการเงินธุรกิจการงานมันจะราบรื่นและทำอะไรมันจะเป็นเงินเป็นทองเห็นชัดเจนนะคะ เพราะว่าคุณมีเงินทองกองใหญ่รออยู่เนาะสิ่งที่หมอบอกโอกาสประสบความสำเร็จสูงพูดอะไรพูดดีคิดดีเริ่มปฏิบัติตั้งแต่เดือนนี้คุณจะรวยๆปังๆที่หมอบอกความร่ำรวยเข้ามาแน่นอนสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ สิ่งที่หมอบอกสมปรารถนาในเรื่องการงานทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นการพูดการสื่อสารการใช้จ่ายการเจรจาใช้จ่ายต่างๆหรืออะไรเงี้ยพูดมากพูดยิ่งพูดมากยิ่งได้เงินสิ่งที่หมอบอกในเดือนนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงในทุกด้านเลยค่ะโชคดีมากเลยนะคะสำหรับคนเกิดปีฉลูเนาะเป็นปีที่เฮงเลยค่ะปีนี้นะสิ้นปีเนี่ยจุดพลุฉลองได้เลยสิ่งที่หมอบอกค่ะ มาดูในด้านครอบครัวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวเชื่อฟังเอ็นดูรักใคร่นะคะกลมเกลียวกันดีในเรื่องครอบครัวพูดง่ายว่าสามีหรือภรรยาเอาใจใส่หุงหาข้าวกับข้าวกับปลาหรือว่าเอาใจใส่ในเรื่องข้าวของมีค่านะคะซื้อข้าวของที่มีค่าปนเปื้อสามีภรรยารักใคร่ปองดองกันดีสวีทกันมากขึ้นช่วงนี้มีแต่ความสุขนะคะสิ่งที่หมอบอกชีวิตคู่ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นแต่แค่ระวังเราอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนเวลาพูดจาผีผามต้องระวังคำพูดบางทีมันอาจจะทำให้อีกคนนึงรู้สึกน้อยใจหรืองอนแค่นั้นเองสิ่งที่หมอบอกนะคะมาดูสำหรับคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้ อาจจะบอกว่าอยู่กับการทำงานมากหรือว่าถามว่ามีคู่อาจจะพูดคุยกันน้อยลงนะคะถ้าเกิดเป็นรักทางไกลเนาะอาจจะมีการเดินทางมาหากันในเร็วๆนี้นะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือว่าคนรักคู่ครองให้โชคให้ลาภหรือว่าได้สิ่งของที่เขามา ดูแลมาดูใจเรามาดูแลมาดูใจเราเขาให้เงินทองหรือว่าการ support เราจะไปในด้านที่ดีนะคะในเดือนนี้สำหรับเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาค่อนข้างจะเต็มที่เลยในเดือนนี้คือมีอะไรเปย์ที่หมอบอกเปย์หน้าตักเลยค่ะเปย์หมดกระเป๋าอะที่หมอบอกขออะไรปุ๊บหรือว่าไม่ต้องขอเขาก็ให้ที่หมอกำลังจะบอกอะดวงดาวของการเปลี่ยน ราหูย้ายเนี่ยโชคชะตาคือเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่รักที่เมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทวยเทพเทวดาไม่พอนะคะยังเป็นที่รักของ คนที่พบเห็นแม้กระทั่งคู่รักเราด้วยเนาะสิ่งที่หมอบอกดวงดีค่ะปฏิบัติอย่าให้ขาดนะที่หมอบอกคุณคิดดีทำดีคุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามาหรือบางคนไปลงหน้าทองมาก็ได้ขอความเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานค่ะยิ่งเสริมให้เรามีบุญบารมีที่ดีขึ้นแต่บวกกับการปฏิบัติอย่าขาดสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านดีที่สุดเนาะที่หมอบอกค่ะมาดูในด้านของคนโสด คนโสดช่วงเนี้ยคือรู้สึกว่าเจ็บใจเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าหรือว่าโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องความรักการหักหลังการแทงข้างหลังตอนนี้คุณจะเริ่มต้นใหม่ชีวิตกลับมามีอะไรทุกอย่างมากขึ้นคำว่ามีอะไรทุกอย่างมากขึ้นหมายความว่าไงเริ่มต้นชีวิตใหม่การทำงานใหม่หรือโยกย้ายที่ทำงานใหม่นะคะพบเจอคนอะไรที่ใหม่ๆความสร้างความสุขความสงบสุขเริ่มเกิดขึ้นคุณจะไม่คิดไม่เครียดและช่วงนี้อาจจะเป็นแม่เสือสาวพ่อเสือสาวนะคะเนื้อหอมมีคนมารุมตอมแต่คุณอาจจะยังไม่สนใจอะไรเท่าที่ควรคือโปรยเสน่ห์ไปที่หมอบอกมีความสุขกับชีวิตก็อยู่ได้สดๆสวยๆหล่อๆรวยๆที่หมอบอกสดๆสวยๆหล่อๆรวยๆไปไม่ต้องไปซีเรียสเครียดค่ะอาจจะมีเข้ามานะคะก็อาจจะมีหรือบางคนมีเข้ามาแล้วก็อาจจะอยู่ใน5เดือนเกณฑ์ที่แบบจะคบกันแบบจริงจังเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะสำหรับคนโสดนะ มาดูในด้านของโชคลาภค่ะถ้าใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้านแล้วขึ้นน้ำท่านปัดกวาดทำความสะอาดเช็ดถูสวดมนต์ไหว้พระบทองค์พ่อพระพิฆเนศอย่าขาดที่หมอบอกนะคะใครไหว้พระราหูอยู่ก็ต้องขึ้นของไหว้ให้ท่านนะคะจะเป็นวันพุธ ก็แล้วแต่นะคะไปเป็นทุกวันพุธก็ได้ที่หมอบอกนะคะไหว้ขึ้นของไหว้ท่านให้ครบถ้วนนะคะว่าจะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยต่างๆพระองค์พระแม่รัศมีพระแม่อุมาคุณไหว้หรือว่าพระแม่การีคุณกราบไหว้บูชาปู่ฤาษีทั้ง108ตนเนี่ยคุณไหว้บอกกล่าวท่านให้ครบถ้วนนะคะพอในปางนี้ภาคนี้มาหมดนะคะ องค์แม้กระทั่ง พระแม่ปราตีแล้วก็องค์พ่อศิวะด้วยนะคะคือคุณบูชาทุกอย่างรวมกันนะสิ่งที่หมอบอกบางทีคุณคิดระลึกแล้วคุณก็จะได้สมปรารถนา เพราะว่าเป็นไพ่ที่ดีในสำรับนี้ในสำหรับหมอคือพลังงานด้านดีนี่ดีดีเกิดขึ้นเยอะโชคลาภทุกอย่างมันมาจากปากคุณที่หมอบอกหรือคนรักคู่ครองเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู ซื้อข้าวของบ้านให้รถลาที่ดินหรือทรัพย์สินนะคะ อะไรที่เป็นเพชรพลอยทองหยองเขาซื้อให้เขาเปย์เราเนี่ยเดือนนี้คุณจะเป็นปีที่รับจะบอกว่าไม่ถูกหวยแต่มีความโชคดีในสามีหรือภรรยาช่วยเหลือปนเปื้อที่หมอบอกเป็นดวงที่ดีมากค่ะในเดือนนี้คุณปังสุดๆ แล้วมาดูในด้านของสุขภาพสิ่งที่หมอบอกนะคะ ใครที่นั่งนาน ระวังการปวดหัวปวดศีรษะออฟฟิศซินโดรมที่หมอจะเตือนนะคะ หรือแม้กระทั่ง ระวังเรื่องการลื่นล้มนะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหมอเตือนไว้นิดนึงนะคะ บางทีเบาความเครียดความกังวลลง การปวดศีรษะไมเกรนก็จะดีลงที่หมอบอกนะคะ ถ้ามีโอกาสไปทำบุญนะคะ ถวายสังฆทานเกี่ยวกับเครื่องยาได้เลยเนาะที่หมอบอกเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ถวายผ้าห่อศพลงศพหรือบริจาคกับผู้คนยากไร้นะคะ จะดีเงินทองคุณจะไม่ขาดสายไม่รั่วไหลสิ่งที่หมอบอกโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ ขอให้คนที่เกิดในปีฉลูเนาะขอให้มีแต่ความสำเร็จความสมหวังรวยๆปังๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะ หยิบจับเงินล้านเงินแสนธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะก้าวกระโดดในทุกๆขั้นและขอให้พบเจอคู่ดีศีลเสมอกันเข้ามา ได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะ บุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ